มาถึงเรื่องรัฐบาลที่ออกมาย้ำให้สัญชาติชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์กันบ้าง บอกว่าไม่ใช่การให้สัญชาติแรงงานต่างด้าวนะครับ พี่น้องครับ ข่าวนี้ผมจะมาทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเรื่องการให้สัญชาติชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ เป็นการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 แล้วการดำเนินการในครั้งนี้นั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นการให้สัญชาติกับกลุ่มแรงงานต่างด้าวแต่อย่างใดเลย และผู้ที่มีสัญชาติอื่น หรือผู้หนีภัยจากการสู้รบที่อาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราว ไม่ใช่เป็นการให้สัญชาติกับบุคคลเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่ทั้งนั้นเลย ไม่เป็นความจริงถ้าไปพูดกันว่าให้สัญชาติไม่เป็นความจริงครับ เราไม่ได้ให้สัญชาติใด ๆ ทั้งนั้น แต่ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาการไร้สถานะทางทะเบียนของบุคคลกลุ่มเป้าหมายประมาณ 140,000 คนเท่านั้น ซึ่งเขาเหล่านั้นเป็นชนกลุ่มน้อย หรือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศไทยมาอย่างยาวนานกันเลยทีเดียว และก็ผ่านการจัดทำทะเบียนประวัติอย่างเป็นระบบแล้วนะครับ โดยรัฐบาลเองได้กำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน เข้มงวดและตรวจสอบได้ เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ลดช่องโหว่ในการแสวงหาประโยชน์ และที่สำคัญนั่นก็คือว่าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีสิทธิ์อย่างแท้จริงบนหลักของความเป็นธรรม และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั่นเองครับ พี่น้องจะได้เข้าใจตรงกันอย่างนี้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นใครที่ได้ยินว่าเป็นการให้สัญชาติกับบุคคลเหล่านี้ไม่เป็นความจริงแน่นอนครับ